แม่งเอ้ยกินน้ำขวดน้ำยังบาดปากเลยอะไรวะเนี่ย
นอกกรงหัวจุกมันริก จอกวิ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 กจอกจอกวิกกุลีตีแกว
เอาเลยฮะกราบแนบแทบลงที่บนตักคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผมคุณผู้ชมแอบสงสัยไหมทำไมผมถึงใช้คำว่ากราบแนบแทบลงที่บนตักคนไทยมักจะทักทายกันด้วยการไหว้แมงจี้ดิโอเคไปต่อกันเลยดีกว่านะสำหรับเนื้อเรื่องของเราคุณฮันจีครับผมมาแล้ว <laughs> เดี๋ยวไม่ใช่ฮันจีไม่ใช่นี่ เฮ้ยไทเบอร์ขอบคุณนะที่ช่วยฉันภารกิจก่อนนะ part ก่อนนะ แล้วก็มาทำให้ฉันนึกได้นะผู้บัญชาการเออร์วินมีเรื่องสำคัญอยากจะคุยกับนายอ่ะ เชื่อว่ามันต้องเป็นเรื่องที่ดีแน่นอน ตอนนี้สามารถไปที่ ห้องของผู้บัญชาการได้แล้วครับตอนนี้ก็ไปที่ออฟฟิศได้ด้วย แล้วก็ตอนนี้ก็สามารถไปที่ออฟฟิศ meeting room ได้ด้วย ไปทางไหนอ่ะทางนี้เหรอ น่าหลอกกูอีกครับต้องไปไหนครับผมตอนนี้ให้เราไปที่ออฟฟิศโอ้โหเพื่อนๆไม่ได้เจอกันนานเลยคิดถึงจังเลยคอนนี่ นี่นายก็มาที่นี่เพื่อจะมาฟังฉันด้วยอย่างนั้นเหรอ ไหนคุยอะไรกันอยู่หน่อยฟัง นั่นนะที่แห่งนี้สนามฝึกอีกแล้ว
村のみんなには
ทุกคนในหมู่บ้านนะ
俺みたいなチビに兵士は無理だって言われてた。
ต่างก็พูดกันว่าตัวเล็กอย่างฉันนะไม่สามารถเป็นทหารได้หรอก
しかし俺は天才だった。
แต่ว่าตอนนี้ฉันโชว์ให้พวกเขาเห็นแล้ว
立体機動装置もすぐに扱えたしな。
ว่าฉันนะเป็นอัจฉริยะในการใช้อุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติ
天才ね。
อัจฉริยะอย่างนั้นเหรอ
よく言うぜコニー。
เจียมตัวบ้างนะคอนนี่
立体機動術はかなりのもんだが、
โอเคนายเก่งเรื่องอุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติแต่ในชั้นเรียนนายไม่
座学はいまいちじゃねえか。
それに
เอาไหนเลยนี่นา
コニーはたまに作戦を誤認していることがある。
นี่แล้วนายก็ ชอบตัดสินใจผิดพลาดเวลากระชั้นชิดด้วยนะคอนนี่มันอันตรายนะรู้ไหม
そういうミスは危険。
うるせえ。
นี่ก็ให้เวลาฉันบ้างสิ
ここら辺はこれからなんとかするんだよ。
ฉันก็พยายามอยู่นะโว้ย
お前からも何か言ってやれ。
นี่นายนะ
コニーにあんまり調子に乗られても困るだろ。
บอกคอนนี่เลยได้ไหมว่าเราไม่อยากให้เขาคุยโม้โอ้อวดไปมากกว่านี้ละ <laughs> ถ้าไม่ใช่คอนนี่ที่ genius จะเป็นใครได้อีกล่ะแจน
よう、お前は分かってくれたか。
พูดถูกเลย
やっぱ俺
นายก็เห็นเหมือนกันใช่ไหมความอัจฉริยะในตัวของฉัน
天才だよな。うんうん。よし、見てろよ。
พวกนายรอดูเถอะนะ
いつか必ず
สักวันหนึ่งพวกนายก็จะได้เห็นความอัจฉริยะของฉัน
お前ら全員に俺が天才だと分からせてやるからな。
เฮ้ยพูดถึงซีซั่น4ไหมเนี่ยอย่าดีอย่า spoil
はいはい、好きにしろよ、コニー。
shooting คอนนี่ชื่อว่าได้เลยได้
能力を高めるのは悪くないけれど、
มันก็ดีนะที่จะมีความมุ่งมั่นแบบนั้น
あなたはどう思う？
แล้วนายคิดว่ายังไงบ้างล่ะเอากูนี่ ส่วนตัวผมเชื่อตลอดว่าทุกคนเป็นในสิ่งที่อยากเป็นได้ครับเดี๋ยวสักวันหนึ่งเขาก็ทำให้เราเห็นได้เองนะฮะ เพราะว่าทุกคนจะมีการเติบโต ในซีซั่น4
だよな。
<laughs> นั่นแหละนะ
俺を分かってくれるのはお前だけだぜ。
นายเป็นคนเดียวเลยนะที่เข้าใจฉัน
応援よろしくな。
ขอบคุณสำหรับ support นะไทเบอร์
ジャンもミカサも
ชนหมัด
後で吠え面かくなよ。
แจนแล้วก็มิคาสะ หัวเราะกันไปเลย
見てやがれ。
เดี๋ยวได้เจอกัน คลิปนี้มาอวยคอนนี่จัดเลยคุณผู้ชมครับตอนที่6ตอนคอนนี่สปริงเกอร์ นั่นวับ คนนี้ ยาเรยาเร section commander เดี๋ยวก่อนนะเอ้ยคอนนี่ภารกิจเยอะจังวะเนื้อเรื่อง
今日の訓練は楽勝だったな。
เป็นไงการฝึกวันนี้ค่อนข้างง่ายเลยใช่ไหมล่ะ
お前に俺の斬撃の鋭さを見せたかったぜ。
ฉันอยากจะให้นายเห็นจริงเลยนะว่า เทคนิคการใช้ดาบของฉันมันเฉียบคมขนาดไหน เฮ้ยเด็ก
ねえねえ、坊主頭で背が低いけどすごく強い兵士がいるって噂を聞いたんだ。
พี่ฮะขอโทษนะฮะ มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับทหารคนหนึ่งที่ตัวเตี้ยแล้วหัวโล้น
もしかしてお兄ちゃんのこと？
เขาเก่งมากๆจริงๆใช่พี่หรือเปล่าฮะ
ああ、
อ้าวมันต้องใช่อยู่แล้วฉันเอง
俺のことだ。とっても強いんだぜ。
พี่เอง พี่น่ะสุดยอดจริงๆเลยนะ ใครกันที่เริ่มข่าวลือนี่
すごい。じゃあ人類最強って言われてる
โอ้โหพี่นี่เป็นมนุษยชาติที่แข็งแกร่งที่สุดเลยหรือเปล่าเนี่ย
リヴァイ兵長ぐらい強いんだね。
แข็งแกร่งกว่าหัวหน้ารีไวอีกเหรอ
ああ、そうだぜ。もちろんだ。
Of course sure thing ใช่อยู่แล้ว
俺はリヴァイ兵長の後継者って言われてんだ。
ทุกคนนะต่างบอกว่าฉันจะรับช่วงต่อจากรีไวเมื่อเขาจากไปยังไง
人類最強の後継者？
โอ้โห พี่นั่นเองทหารที่แข็งแกร่งที่สุดของมนุษยชาติคนต่อไป
かっこよすぎるよ。お兄ちゃんに会えたこと友達に自慢するね。
เจ๋งมากเลยครับผมจะไปบอกเพื่อนๆว่าผมได้เจอคุณด้วย
しまった。つい調子に乗って嘘ついちまった。
ชิบหายแล้วไงโมเยอะไปหน่อย นี่เอาไงดีเนี่ยไทเบอร์
さすがにこれって
ไม่ดีเลยไม่น่าไปโกหกน้องมันแบบนั้นเลย
まずいよ。
เด็กมันไม่รู้หรอก ไอ้รั่วไอ้รั่วใช่ไหมเลยคุณผู้ชม น้องเขาไม่รู้หรอกว่านายโกหก
なるほど、それもそうか。
เออว่ะเนาะ
いやいや、あの子が他の兵士に聞いたらバレちまうだろうが。
แต่ฉันคิดว่าไม่นะเดี๋ยวก่อน ถ้าเขาไปถามคนอื่นก็ต้องรู้ความจริงแน่นอนเลย
こうなったら仕方ねえ。
เฮ้ย
あの子にバレる前に
ถ้าอย่างนั้นฉันก็ต้องทำให้มันเป็นจริงให้ได้
期待通りの実力をつけるんだ。
ก่อนที่เด็กคนนั้นจะมีโอกาสได้รู้ความจริงนะ
お前も手伝ってくれよ。
นายอยากจะช่วยฉันไหม ช่วยดิเอาคำโม้มาเป็นแรงผลักดันให้เป็นความจริงคุณผู้ชมอันนี้เรื่องดีนะแน่นอนคอนนี่ sure thing
ありがとうよ。
เฮ้ยขอบคุณนะเว้ยพวก
こんなこと言いふらされちゃ
นั่นเป็นเรื่องโกหกเรื่องใหญ่เลยที่ฉันบอกไป
困るもんな。お前は口が堅そうだし、
ฉันละต้องการเพื่อนแบบนายจริงๆนะ
うってつけだ。
คนที่แบบรอบคอบแบบนี้
お前が一緒に頑張ってくれるなら
ฉันรู้สึกว่าฉันทำมันได้จริงๆนะเพราะได้คนอย่างนายนี่แหละคอยสนับสนุนฉันหวังพึ่งนายนะไทเบอร์
やる気も出るぜ。よろしくな。
sure thing นี่เป็นเทคนิคการใช้คำหลอกนะคุณผู้ชมครับใช้คำโกหกมาพัฒนาตัวเองเพื่อจะได้เป็นในสิ่งที่ตัวเองโม้เอาไว้นะคุณผู้ชมครับเป็นสิ่งที่ดีนะว่ายังไง
簡単には引かねえ。
ทีหลังแนวหน้านะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉันเองนะสิ่งสุดท้ายที่ฉันอยากจะเห็นก็คือพวกหน้าใหม่อย่างนายมาตายไปร้านค้าสหกรณ์ก่อนเดี๋ยวขอทำธุระส่วนตัวนึงคุณผู้ชมครับ
何を作りたいんだ？
นายต้องการอะไรก็ ทุยโอ้ยมันก็เวอร์เกินมึงให้กูแบกอันนี้เหรอมึงเอาจริงดิมันทะลุขากูแล้วนะมันใหญ่ขนาดนั้นนะครับเอ้ยผมอยากได้อะไรที่มัน แต่ว่ามันก็ไม่ดีอ่ะคุณผู้ชมพอผมอยากได้อะไรที่สวยๆมันดันไม่ดีแต่อะไรที่มันดีๆมันดันไม่สวยอ่ะคุณผู้ชม <laughs> ยอันนี้ เก็บใบมีดได้มากขึ้นแล้วแก๊ส capacity มันน้อยลงกูต้องการแก๊สเยอะๆครับผมถ้าอยากได้แก๊สเยอะหน่อยก็ต้องใช้โลงศพเคลื่อนที่เนี่ยนะโอ้กูตายมึงเอาศพกูยัดใส่ได้เลยอ่ะใหญ่ขนาดเนี้ยชัวเลยตายบอกกันว่าเลยตาย ควินเก้มาได้ไงคนละเรื่องผมไม่อยากใช้อะไรที่มันหลุดธีมเลย Sharpness Blade Length Durability กูใช้ดาบนี้ก็เท่ดีว่ะอันนี้สามารถอัปเดตได้แต่เป็นสีฟ้าไม่เอากูไม่อัปเกรดแล้วนะกูปล่อยกูกากเนี่ยแหละครับ
また来てくれよな。
เน้นแฟชั่นว่าไงเจ๊มีทรัพยากรอะไรขายไหมกดคลิกไป talk
いい品が揃ってるよ。
เธอต้องการอะไรหรือเปล่าจ๊ะผมต้องการนี้3ชิ้นครับ750 บาท
何を作りたいんだ？
นี่นายต้องการคนละตัวครับคนละเสียงเป็นไงแรกๆเรามาแล้วก็เป็นเด็กติ๋มใส่เสื้อคลุมปกตินะตอนนี้เราก็เริ่มดื้อขึ้นนะครับคุณผู้ชมครับเราก็แต่งตัวกันแบบไปเวทเอาเรื่องนะเป็นวัยรุ่นมันก็เริ่มเก่าประสบการณ์นะ <laughs> ทำห้าวเป้งกันทุกคนเลยหน่วยนี้อ้าวเจ้าผู้บัญชาการเออร์วินสวัสดีครับผม
感謝する。
ความช่วยเหลือของนายเมื่อ part ที่แล้วได้รับเสียงตอบรับค่อนข้างดี ที่เราพานายมาที่นี่ก็เพื่อจะมาคุยว่าจะทำอะไรต่อไปถ้าหากเป็นไปได้ยังต้องการความช่วยเหลือจากนายอยู่ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่การเรียกตัวอย่างเป็นทางการแต่เราก็ยินดีที่จะให้นายใช้อุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆนอกจากนั้นนายก็ยังสามารถใช้สถานที่ฝึกซ้อมของเราได้ทุกที่เมื่อนายต้องการ แต่มีเงื่อนไขอยู่ข้อหนึ่ง หากนายต้องการใช้สิ่งอำนวยความสะดวกของเรานายต้องสร้างค่าชื่อเสียงให้ตัวเองซะก่อน
油断は禁物だ。
ถ้าฉันสามารถเสนอการตัดสินใจได้การที่นายเข้าร่วมกับภารกิจของหน่วยสำรวจจะเป็นการดีในการเพิ่มค่าชื่อเสียง ภารกิจของหน่วยสำรวจก็คือ หน้าที่ที่หน่วยสำรวจจะต้องทำให้สำเร็จ นั่นก็คือการออกไปสำรวจพื้นที่ เพื่อหาประสบการณ์ใหม่ๆและนั่นก็จะสร้างชื่อเสียงให้นายในกลุ่มทหารมันคล้ายๆแบบคุณแบบโอ้โหมีชื่อเสียงมากในกลุ่มนี้คุณสามารถเดินไปแบบไปฝึกโน่นฝึกนี่ได้เลย social credit อย่างเงี้ยจริงเฉียงห้างชี้อะคุณผู้ชมครับ แล้วก็ก่อนจะไปภารกิจต่อไปนายอย่าลืมไปดูด้วยนะว่ามีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกไหนที่นายสามารถใช้ได้บ้าง แล้วก็ระหว่างอยู่ที่นี่นายทำความรู้จักกับคนอื่นไว้บ้างนะเพื่อการทำงานเป็นทีมที่ดีขึ้นครับผม นี่ขึ้นเป็น3ครับเป็นเลขมงคล <laughs> มีชื่อเสียงในฐานะของหน่วยสำรวจได้แล้วก็สามารถมี interact เพิ่มเติมกับ NPC ได้นะครับผมนะ
なんてこった。
ว่ายังไงเพื่อนๆ เอกแก๊งหน่วยสำรวจโอ้โหไม่อยากเข้าหน่วยสำรวจเลยว่ะ เหม็นพวกหน่วยสำรวจวะ <laughs> อยากเล่นอยากเล่น ใครจ๊ะนั่งทำไรหนุ่ม ฉันทนไม่ไหวแล้วกับไอการฝึกบ้านี่ ฮะมองอะไร ชื่อเสียงและการสนทนารับมือกับสถานการณ์พวกนี้ได้อย่างไรก็แล้วแต่ความที่จะ popularity ทุย ก็แล้วแต่คุณนะว่าจะเพิ่มค่าชื่อเสียงคุณยังไง อ้าวมันแล้วแต่กูอยู่แล้วครับชูติ้ง เฮ้ยมึงมองหน้าหาส้นตีนเลยวะเด็กใหม่มีปัญหาเหรออ้าวกูฟ้องผู้บัญชาการเออร์วินแน่เดี๋ยวแมวเฮ้ยมึงอย่าขี้เกียจอย่างนี้ดิ ทำให้มันดีๆเป็นทหารน่ะ ไอ้ ทำไมกูต้องฟังเด็กใหม่อย่างมึงด้วยวะฮะ อ้าว ทำไมกูต้องฟังเด็กใหม่อย่างมึงด้วยวะอ้าว แล้วทำไมกูต้องฟังเด็กใหม่อย่างแกด้วยวะ อ้าวแล้วทำไมพอแล้ว ไหนมีใครต้องการให้เราช่วยอยู่นี้เอ๊ะ ยูมิว ไม่ต้องตกใจไปนี่ฉันเอง ว่าแต่มีอะไร
楽に越したことはねえ。
หน่วยสำรวจอย่างนั้นเหรอ เขาเน่ะให้นายเข้าไปทำงานตั้งแต่ก่อนที่นายจะได้เข้าร่วมหน่วยสำรวจจริงๆซะอีกนะ นายน่ะเคยคิดบ้างไหมว่านายกำลังโดนเอาเปรียบอยู่ เออ ฉันรู้อยู่แล้วล่ะขอบคุณยูมิวนะที่เป็นห่วงถึงจะไม่ได้เป็นห่วงจริงๆก็เถอะแต่ว่าที่ฉันทำเนี่ยก็เพื่อตัวฉันเองแล้วก็อยากจะช่วยเหลือคนอื่นด้วยนะ
おい。
โอ้ยโอ้ยนี่รู้ไหมเนี่ยว่าตัวนายนี่โคตรน่ารำคาญชะมัดเลย ถ้านายอยากจะทำงานให้หน่วยสำรวจมากนะก็เชิญเลยส่วนตัวฉันจะพักผ่อนจนกว่าจะมีงานที่ได้รับมอบหมาย เออว่ะแม่งเหมือนเห็นตัวเองตอนเป็นประธานนักเรียนเลยคุณผู้ชม <laughs> ทำไมกูต้องทำงานหนักกว่าคนอื่นทั้งที่คนอื่นก็เรียนตามปกติโอ้มีพวกหน้าใหม่ให้คุยเต็มหมดเลยอ๋ออันนี้คือระบบใหม่คุณผู้ชมไหนลองคุยดิมันคืออะไรครับ
今日はどうするの？
นี่คือการต่อสู้ที่ผ่านมาคุณอยากจะดูช่วงไหนดีคะ อ๋อ สามารถกลับไปทำภารกิจเก่าๆได้แล้วครับเป็นระบบของเกมนี้นี่ไงไอ้บาดแผลในจิตใจบาดแผลในจิตใจ <laughs> ตั้งแต่ part ไหนวะเนี่ยเออนะ
また来てね。
ไม่กลับไปเล่นหรอกครับผมกูเล่นรอบเดียวกูปวดเมื่อยร่างกายแล้วผมแก่แล้ว ลุง
やれやれ、巨人の捕獲は大仕事だ。
หัวหน้าฮันจีนะชอบถามอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้ ฉันหมายถึงการไปจับไททันแบบเป็นๆเนี่ยนะพูดนะมันง่ายนะเว้ยนั่น spoil เนื้อหาสำคัญตอนต่อไปนี่นะตัวอย่างตอนต่อไป หน้าตาแหลมคมสันจมูกก็สันเป็นคมเส้นผมแล้วก็ทำไฮไลท์ เอาไปมึงอะตัวเนี้ยกลับบ้านกับผมนะก่อนสำหรับ part นี้ก็มีประมาณนี้นะคุณผู้ชมครับตอนต่อไปเลยไปจับไททันเป็นๆกัน สำหรับ part ที่ 6 ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมกันอย่างมากมายมหาศาลเลยนะครับผมใครที่ดูมาถึงตรงนี้จนจบนะจะเป็นการสนับสนุนช่องผมที่ดีที่สุดเลยนะคุณผู้ชมครับไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับสำหรับ part นี้สวัสดีครับ